เดี๋ยวจะเพิ่มขึ้นอาจารย์วีไปถ่ายรูป
สุดยอดสุดยอด
อาจารย์วีลงก่อน อย่าเฝ้าลง
กลัวครูกลัว
อาจารย์วีไปถ่ายรูปพวกลงจากเรือป่ะเนี่ย
โอ้ย่านน้ำ
ลงจากเรือก่อน
เชิญเชิญเชิญ
อาจารย์เอาเชิญเชิญ เก็บภาพก่อน มันไปหาใช้ได้
ใช้กล่องเข้าดิให้เพื่อนได้ให้
ถ้าไม่ต้อง ไม่เทศ
ไป
เอาท่านผู้ชมท้ายเจ้าไปใจจะลงไปก่อน
ไปได้แล้วเนาะ ไปไป
จับไปทางหลังเรื่อง
ดูดูดูสมาชิก สมาชิก ดึงเรือไว้ เก่งมากเลยเก่งมากเลย
โอ้
เก่งมาก
โอ้สุดยอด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  สุดยอดสุดยอด
ออกไปไปไป
เอาเลยเนาะ
ไปกันสิเขียนใจภาพทรง
เอาเด้อเอาเด้อไปจะไปแล้วเด้อบ่เนี่ย
นิเทศที่มาตรวจเยี่ยมโรงเรียน
โอ้ โอ้ แน่นอนแน่นอน
เดี๋ยว
ท่านผอทีมงาน ขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โชคดีโชคดีโชคดี
อ๋อครับปล่อยน้ำมันหลดลง
เจ้าการพี่นะปีศาจไปหลด
น้ำหลดลง
ปีศาจ
เขายังไม่ได้หนัง อย่างนี้เอง
จันวีไทยขบุนน้ำเด้อสภาพ
พอกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ เรือเก่าแต่คนขับก็ใหม่นะครับ
เดี๋ยวจะไป
อย่าพอที่ตกพอที่ตก
จันวี น้ำจะไปบุญน้ำเด้อเดี๋ยวจะไปปิดหน่อย เดี๋ยวขอส่งจังหวัดหน่อย
มันอยู่แล้วเข้าเลยนะ
เขตเด้อบ่น่ะน้องเจ้าอย่าไปบุญมัน
แต้วแต้ว
นี่น้ำแค่นี้ ไม่มี
พวกเราเนี่ย
ถ่ายรูปเป็นที่ถ่ายรูปเป็นที่ระทึก
น้องน้อง น้อง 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 น้อง
พี่น้องพี่น้องเชิญครับพี่น้องครับ
ให้จุดที่สะบัดหางเสือในจังหวัดพอแล้วได้
พอมาพอ
เป็นตัวยังไง
โอ้
เชิญครับเชิญครับ
ประสบการณ์ในชีวิตการที่เป็นศึกษานิเทศนั่นเอง
ไอ้เจ้าสีสะบัดหางเสือ
ติ๊บเขามาป้ม
ติ๊บเขาติ๊บเขา
พอได้ห่อเขามากินนะสิว่าจังเลย มาติดอยู่2 วัน
ไม่ได้
จำไม่ได้
ไป
ขอบพระคุณมาก
ติดป้ายโรงเรียนบอก
ขอบพระคุณ ได้ป้ายโรงเรียนไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
แน่นอนแน่นอน
หมุนไปด้วยดี
ควรสั่งปิดไหม ผมสั่งปิดที่สมเหตุสมผลพอ วันพรุ่งนี้ปิดวันจันทร์ถึงจะเปิด
เดี๋ยวมือท่านไม่ได้ไปให้ลูกน้องไปเนาะ
ครับเดี๋ยวผมจะคุยกันว่าแต่ทีมงานไปเดี๋ยวผมโทรบอก
ไปก็ออกประมาณ9 โมง
ครับ อยากให้เขาไปดู อ่ะอาจารย์มีทายเอาภาพมันติดป้ายโรงเรียนเขานำหรอครับติดสภาพโรงเรียนนะ เดี๋ยวต่อไป
ถ่ายวิดีโอบรรยาย โอ้ยต้องหุ่นกันรับนะต้องหุ่นกัน ซูซีกัน
จันวิบัติไปเห็นหนังสือนำส่งรายงานท่านผู้ว่าพอนำเด้อ สิ่งที่ส่งมาด้วย เห็นหนังสือรับรองจากนายกจาก กรรมการสาขาเดี๋ยวไปส่งผู้ว่า